ถึงวัดแล้วจ้ะ รอลงทะเบียนไปปฏิบัติธรรมอยู่ มาดูปลาของหลวงพ่อ ปลาของหลวงพ่อเต็มเลย ตอนเช้าหลวงพ่อจะปล่อยปลาลงในบ่อเนี่ย ปลาจากไอเนี่ยเขาเรียกปลาหน้าเขียงอ่ะหลวงพ่อไปซื้อ
ไม่น่ารีบเดินเลยน่าจะไปซื้ออาหารมาก่อน
ก็ไปซื้อมาใหม่
โอ้โห
มีเวลาอีกตั้งเยอะ
แล้วไปซื้ออาหารแล้วกลับมาใหม่
เอ๊ะ ออกกำลังกาย ไป นี่ปลาหน้าเขียงทั้งนั้นเลยนะเนี่ย หลวงพ่อมาปล่อยทุกวัน แล้วก็ทำบุญไปด้วยแล้วก็ได้ปล่อยปลาในนี้ด้วยอีอ้วนมันเห็นปลาไม่ได้มันต้องไปซื้ออาหาร <laughs> ยังไม่ได้เราเราชวนมันเดินมานี่ก่อนยังไม่ได้ซื้ออาหารเลยมันต้องไปซื้ออาหารใหม่เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าแม่ชีเขาจะมาตรงนี้กันแล้วก็มาให้ไม่ได้ไงเลยต้องรีบมาก่อน ลันลาละทางโลกเสร็จก็ถึงเวลาเข้าสู่ทางธรรมแล้วและนี่ก็คือห้องพักของเรา วันแรกก็นอนคนเดียวไปเลยจ้าห้องพักจะพัก สามถึงห้า คนนะคะเราโชคดีที่ได้อยู่สามคนครั้งแรกที่เคยไปเราก็จะไปนอนบนแบบเหมือนอาคารห้องโถงรวมๆกันอะเป็นแบบหลายร้อยคนครั้งนี้มาเป็นส่วนตัวก็คือให้ฟีลรู้สึกดีอีกแบบหนึ่งเลยคือแบบรู้สึกผ่อนคลายไม่อึดอัดเพราะว่าหลายคนก็หลายเรื่องเนาะลดมาเหลือไม่กี่คนก็ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องแต่เรื่องก็น้อยหน่อยหลวงพ่อบอกว่านี่แหละคือการมาฝึกปฏิบัติ ภาพหน้า หลังจาก <laughs> ถือศีลมาเก้าวัน อันนี้วันนี้เขา คืนโทรศัพท์ให้ก่อนกลับก็เลยมาเดินถ่ายเก็บบรรยากาศสักหน่อยนึง กว่าจะผ่านมาได้เกือบตุยเลย เกือบไม่รอดเกือบจะแบบ ได้ลากลางคันแล้วอะ แต่ฉันก็ผ่านไปได้แล้วจ้า เข้าถือศีลวันที่ เข้าตั้งแต่วันที่สิบออกสิบแปดจริงๆมันคือเก้าวันแต่เรานับแปดวันเพราะว่า วันเข้ากับวันนี้ก็คือได้แค่ครึ่งวัน ก็เลยนับเป็นแปดวันบรรยากาศรอบๆอย่าถ่ายนี่ดูต้นพระศรีมหาโพธิ์ดิ ไปถ่ายรูปตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ เพิ่งรู้ว่าถ่ายรูปตรงนี้ บรรยากาศจะเดินกลับไปห้อง น่าจะไปให้อาหารปลาก่อนทำวัดเช้าอีกเข้าห้องห้องน้ำกันก่อน ดูนก นั่นคือตึกที่เราอยู่นะจ๊ะเป็นห้องพัก รวมนอนสามถึงห้าคน มีคนอยู่ห้องไหม นี่ เมื่อก่อนเรามามันจะเป็นเรือนนอนตรงที่กินข้าวแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายมานอนตึกนี้กันหมดแล้วตึกนั้นก็จะน่าจะเป็นผู้ชายนอนหรือไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ เราอยู่ชั้นสาม นี่เลยโอ้ยถ่ายรูปนี้สวยมากเลยอะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีอ้วนมันถ่ายให้ดีกว่าพามาส่งนก อันนี้ก็เป็นฝ้าโอ้ยจะดูนกซะหน่อยไปไหนแล้ววะ อืมมันน่ารักมากเลย นกอะไรไม่รู้เต็มเลย อันนี้บริเวณหลังตึก ดูดิ มันอยู่ตรงนี้ทุกวันเลย นกตัวเหลืองๆนะ แล้วก็คอยมองมันจากบนตึกนะ เห็นมันมีความสุขกันมากเลย นี่นี่นี่แล้วมันก็จะมีไอ้นก นก นกเขาอ่ะ มันจะมาคลอดลูกอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะ ตอนเรามา ลูกมันยังแบบ ยังไม่เห็นตัวลูกมันเลย เราอยู่จนลูกมันโต จนตอนเนี้ยบินออกมาเมื่อกี้อยู่แถวเนี้ย ตั้งชื่อให้มันด้วยว่าแอนนาเบล ให้แม่มันชื่อโอปอ เพราะเห็นนกเขา นกเขาโอปอใน ติ๊กต็อก ของ ของใครคนนึงไม่รู้ ชื่อโอปอมันน่ารักดีก็เลยตั้งชื่อให้แม่มันว่าชื่อโอปอ แล้วลูกว่าชื่อแอนนาเบล แล้ว วันที่มันออกอ่ะ ไม่เห็นลงไปปฏิบัติ ไปปฏิบัติ ไปปฏิบัติ ไปปฏิบัติธรรม ที่ยังขึ้นมาแอนนาเบลมันออกจากรังไปแล้ว ดูนกนี่ดีสร้างรังแปลกมากเลย นี่ดูรังมันสิ ไม่รู้มันทำอะไรอ่ะ มันเอาเชือกมามัดกิ่งไม้อ่ะ นี่ นี่คือรังมันอ่ะ เห็นไหมเนี่ย ไหนวะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงใกล้ๆกับก้อนดำๆเนี่ย เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย คือรังมันเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย มันอยู่ใกล้ก้อนดำๆเนี่ย เฮ้ยแปลก เพิ่งเคยเห็นทำรังแบบนี้ ไอ้ก้อนดำๆไม่ใช่ ไม่ใช่รังมันนะ รังผึ้ง แต่เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ที่เป็นก้อนสามเหลี่ยมเนี่ย ตรง ตรงก้อนดำๆเนี่ย คือรังมัน น่าจะเป็นรังของนกตัวสีเหลืองๆนี่แหละ นี่ตรงนี้มีอีกก้อนหนึ่ง ไหนวะ นี่ เนี่ย นกตัวเหลืองเนี่ย มีแบบลูกนก ออกใหม่ มันร้องแจ๊กแจ๊แจ๊กแจ๊กันทุกวันเลย นี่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 ห้องเรา ฟึบฟึบ นี่คือห้องเรา อย่าสงสัยว่าทำไมที่นี่เล่นโทรศัพท์ได้เล่นไม่ได้นะจ๊ะ ยึดตั้งแต่วันแรกก่อนเปลี่ยนชุดอีกจ้ะ แต่เขาจะให้คืน ให้คืนตอนเช้า ก่อนตักบาตร ก่อนตักบาตรวันสุดท้ายอะ วันที่เราออกอะ เขาจะให้ เขาจะให้มือถือคืนมาเพื่อแบบเราจะได้ทำบุญหรือเอาไว้เก็บภาพความประทับใจอะไรอย่างเงี้ย มันคือเลิศอะ กดวิดีโอเฉยจะกดถ่ายรูปนี่คือ ตึกนอนของเรา หน้าก็จะแบบ บวมๆตั้งแต่วันแรก <laughs> วันแรกก็คือแบบอาการแบบโรคเวรโรคกรรมมาตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายก็ยังไม่หายเลย เป็นหวัดที่ไม่ใช่หวัด เป็นหวัดที่แบบแค่แพ้อากาศ แต่แบบแน่นจมูกหนักกว่าที่เป็นหวัด แต่คนที่มาถือศีลอะ เตรียมใจไว้เลยนะ ยาเยอะนี่ต้องเตรียมมาให้พร้อมเลยนะ อย่าให้ขาดจ้ะ มีอะไรอีกอะสำคัญคือ ที่ ที่อะไรวะ ที่กันเข่าอะ เซฟเข่า เซฟข้อเท้า ยาแก้แพ้ ยาแก้หวัด ยาแก้ปวดท้อง ยาแก้ท้องเสีย แต่ละคนก็อาการไม่เหมือนกันอะเนาะ ก็เราเตรียมมาเผื่อๆแล้วกัน มันต้องมีสักอาการนึงแหละ บางคนก็อยู่ไม่ครบ บางคนก็ ป่วยกลางคันก็ต้องไปหาหมอหาหมอกันไป ใครอยู่ครบก็ถือว่า รอดพ้นเคราะห์ไปรอบหนึ่งแล้วจ้ะ ฉันทำได้แล้ว เดิน เดินอะไรอะ เดินสายเอกวัน ไม่ใช่วันสุดท้ายเขาเรียก วัน วันที่ปฏิบัติแปดชั่วโมงอะ ตั้งแต่เที่ยงยันสามทุ่ม ฉันก็ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแบบ ว่าแบบแบบข้อเท้าบวมๆแบบ หัวเข่าบวมๆอะไรเงี้ย เฮ้ยใครไม่ใครไม่มาไม่รู้หรอกว่ามันมันแบบดีใจขนาดไหนที่แบบมันผ่านมาได้อะ ใครอยากรู้ว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นทำไมต้องขนาดนั้น ขนาดนั้นจริงไหมมาลองพิสูจน์จ้า วัดไหนก็ได้ ให้อาหารปลาแต่เช้าเลยได้มาแล้วสองถุง ครับ เดินไป สระกัน กันไว้ก่อนเพื่อตอนเที่ยงพาอาจารย์ไป สวดมนต์ตรงนั้นแล้วก็ไม่กล้าไปให้อีกครั้งที่แล้วอดเลย โอ้ตอนเช้ามันสดชื่นเลยค่ะ ถ้ามาตอนเที่ยงเที่ยงมันก็จะแบบร้อนหน่อยก็เลยไปให้แต่เช้าเลย เดี๋ยวระหว่าง พี่อ้วนมารับ เราก็ไปเก็บกระเป๋าแล้วก็ให้นางมาให้อาหารปลา นางชอบให้อาหารปลามาก นางบอกจะได้มีกินไม่อดไม่อยากดูสภาพตัวนี้อืดเลย <laughs> พอกัน <laughs> อุ้ยวันนี้ว่าอาจารย์ไม่น่าจะมาหรอกสวนป่าชุ่มมาก แต่ไม่แน่เพื่อ ตอนเที่ยง มันอาจจะแห้งก็ได้ <laughs> เดินขึ้นเนินแค่นี้เหนื่อยหอบจ้ะ วิจะคิดว่าน้ำหนักน่าจะลงไปสัก สองกิโลได้มั้ง รู้สึกตัวมันเบาวิวเลย จากที่ ขาเดินไม่ได้ วัน วันแรก วันแรกไม่เท่าไหร่วันที่สองที่สามขาบวมชึงแบบ บวมแบบเดินไม่ได้บวมจะคิดว่าแบบ คงจะไม่รอดแล้วล่ะคอร์สนี้อ่ะแปลกมากเลยแล้วก็ อธิษฐานขอให้ แบบปฏิบัติสำเร็จอะไรเงี้ยพอวันที่ต้องเดินแบบแปดชั่วโมงอ่ะ ขาหายเจ็บเฉยอ่ะคือเดินได้อ่ะ คือ วัดตาอันนี้เขาแน่จริงๆคือทำให้ดีอ่ะ อนุสงส์แรงมากพูดแล้วขนลุก คืออย่ามาทำเล่นใช่นะ ทำเล่นนี่โดนนะ คนแบบ ปฏิบัติต่อไม่ได้ก็มีเยอะนะไม่ใช่ไม่มี มาแล้วถึงบ่อปลาแล้ว ชอบบ่อ บ่อปลาของวัดมาก คือวัดของ ไอ้วัดว่าบ่อปลาของนี่แบบ ใหญ่อะแล้วแบบ ปลาก็หิวอะเพราะมีคนให้อาหารน้อยอะไม่ค่อยมีคนมาให้อาหารเท่าไหร่หรอก แล้วบ่อมันใหญ่อะดูปลาดิ ปลาที่พระอาจารย์ปล่อยทุกวันอะเป็นปลาที่ซื้อมาจากตลาดอะ เนี่ยพระอาจารย์ปล่อยทุกวันเลยปลา วันนี้ก็ปล่อยไปเนี่ยพวกปลาช่งปลาช่อนอะไรก็ยังอยู่หมดเลย อุดมสมบูรณ์เนี่ยใครมาก็อย่าลืมมาให้อาหารน้องปลาเยอะๆนะ ดูดิพวกนางหิว อย่าไปให้ก่อน ให้ไปด้วยถือไม่ได้ มือถือตกน้ำ อย่าลองดูว่าได้ไหมว่าแกะอาหารไม่ได้เธอจะหวานตรงพื้นก็ได้นะแต่เธอจะเปียกเพราะว่าปลาจะตีน้ำ เดี๋ยวลองดูนะ ขอแกะถุงก่อน แล้วประเด็นคือ กล้องนี้กลับ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกล้องว้า กล้องนี้มันกลับหลังไม่ได้มันเป็นโทรศัพท์รุ่นแบบ เอาไว้รับโทรอ่ะ คือมันแบบไม่สามารถเวลาถ่ายคลิปไม่สามารถกลับหน้ากลับหลังได้ หัวจะปวด ดูน้องปลาดิ ตัวสะอาดอวบอ้วนโอ้ยอาหารมันตกอยู่นี่เดี๋ยวเก็บ อืมเก็บแล้วไม่อยากล้างมือไว้ให้อันอื่นกินแล้วกัน มีปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวเบลอเลย กินหมดภายในกี่นาที กี่วิ วู้วู้วู้เพื่อนๆมาให้อาหารกันเยอะๆนะน้องปลาหิว งำงำงำดูดิตัวสวยสะอาดหมดจด ว้าย อย่าตีน้ำใส่สิ นั่นนั่นนั่น นั่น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  <laughs> เดี๋ยวพระอาจารย์มาให้อาหารปลาไป สนุกสนาน นี่คือที่เดินจงกรมของเรา แต่อันนี้จะเป็น คนที่แบบยังไม่เคยมา คนมาใหม่สาย สีเหลืองกับสีชมพูก็จะเดินตรงนี้ ส่วนเรา ส่วนเราวันแรกเรามาเข้าสายธรรมดา แล้วเขาให้เปลี่ยนเป็นสายเอกได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นสายเอกวันที่สอง วันแรกวันวัน เดินนี่อยู่ห้าวัน แล้วก็เลย ได้เปลี่ยน ไปเป็น สายเอก ก็เลย ขึ้นไปอยู่แต่ข้างบนไม่ได้ ไม่ได้มาเดินตรงนี้ ก็เลยไม่ได้มาให้อาหารปลา วันนี้ก่อนกลับก็เลยแวะมาให้อาหารปลานิดนึง หลวงหลวงพี่ หลวงพ่อหลวงหลวงพระหลวงคุณพระแล้วก็ น่าจะ น่าจะอายุน้อยกว่าเรา แบบ ข้าวก้นบาตรให้ปลากิน ไปละไปเตรียมตัว ทำ วัดเช้าต่อสวดอะไรนะเมตตาใหญ่อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็เผื่อแม่ชีมีงานอะไรให้ช่วยก็ จะไปช่วยสักหน่อยก่อนกลับ <laughs> เป็นจิตอาสาปนกับนักปฏิบัติเบาๆแล้วเจอกันใหม่ <laughs> มุมนี้ต้นไม้สวยมาก ปลาปลาดู เจอน้องที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันครั้งแรกก็ผ่านมาเป็นเวลา แปดเก้า ปีแล้วที่รู้จักกันมา แล้วก็มารอบนี้ก็เจอนางมาบวชเป็น แม่ชีจิตอาสาอยู่ที่วัดก็เลย จับมาถ่ายรูปด้วยกันสักหน่อย น้องก็น่ารักเห็นเราจะกลับก็มายืน เดินไปที่ตึกไปหาเราเพื่อแบบรอรอส่งเรากลับอ่ะ แล้วเรายังไม่กลับลงให้อาหารปลา น้องก็ตามมาให้อาหารปลาอีก ปีนี้เป็นวันเกิดที่แฮปปี้อิ่มบุญอิ่มใจที่สุดเลย ได้ไหมเห็นต้นมหาโพธิ์ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้นถ่ายคลิปอยู่ใช่ปะ
ให้
เออไม่เป็นไรไม่ได้ถ่าย เจอน้องเป็นน้องที่น่ารัก
หนึ่งสอง
นี่เราเรารู้จักกันมากี่ปีแล้ว
อืม
ที่เราปฏิบัติธรรม
อืมโอเค
เอ๊ะเราปฏิบัติธรรมกันมากี่ปีแปดปีแล้วแปดปีแล้วโอ้โหนานมากแล้วรู้จักกันมาเป็นแปดปีแล้วค่ะที่
ไป อืม ไปเดิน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 
ที่เขามาปฏิบัติปฏิบัติธรรมครั้งก่อน เจ๊ฝ้ายเรียบร้อยแล้ว
ที่ป้า
เมื่อเช้าก็แอบมาให้อาหารปลาไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วพอลาศีลลาอะไรเสร็จ ไอ้อ้วนมารับก็ ไปให้อาหารปลากับไปอ้วนอีกรอบหนึ่ง ปลาคืออิ่มฉ่ำเลย รอบนี้คือปลาแบบอิ่มอิ่มจนไม่กินแล้วอ่ะเต็งเนาะ อาหารเริ่มเหลือ รอบตอนเช้าที่มาให้คือแบบปลากินไม่พอปลาแย่งกันกินอ่ะ เพราะรอบนี้อ้วนซื้อมาหลายถุงเกิน ไปซื้อสองรอบอ่ะ ปลาเริ่มแบบ ปลาตัวโตอ่ะอิ่ม เออ ตัวเล็กๆมันก็เลยได้กินพออาหารเหลือ ตัวเล็กๆออกมาเต็มเลย ตอนเช้าไม่เจอตัวเล็กเลยนะ เจอแต่ตัวโตๆ ปลาอิ่มท้องเราก็อิ่มใจอิ่มบุญ ได้กลับบ้านอย่างมีความสุขแฮปปี้ ตอนวันมาส่งซื้ออาหารเสร็จ กำลังจะไปเดินไปหาให้ที่บ่อปลาพระอาจารย์มาถึงเวลาฝึกปฏิบัติพอดี ไอ้อ้วนมันก็เลยไม่ได้ให้ มันก็หอบอาหารกลับบ้านแล้วพอวันมารับ มันก็เอาอาหารนั้นกลับมาอีกแล้วก็มาซื้อใหม่เพิ่มปลาก็เลยอิ่มจุกๆไปเลย วันที่ได้กลับบ้านนี้ รู้สึกว่าจะเป็นวันที่สบายตัวสบายใจของทุกคนจริงๆ <laughs> มันเป็นอาการรู้สึกดีที่ บอกไม่ถูกใครอยากรู้ก็ต้องลองมาถือศีล เอาเองนะ แล้วจะรู้ว่า วันที่ได้ เขาเรียกว่าวันที่หมดการปฏิบัติวันที่จะได้กลับบ้านอ่ะ มันจะแบบรู้สึกฟีลแบบ เหมือนยกภูเขาออกจากอกหรืออะไรก็บอกไม่ถูกแหละ
เอา มาตบ
มันสบายใจแบบแบบบอกไม่ถูกอ่ะ บอกกันไม่ได้
แต่ลุงนิกโปรยก่อนแล้วจริงก็ทำ
อืม
เอาลุงนิกคนละห่อไปทำสร้างภาพ อยากกระโดดลงไปนะลงไปช่วยด้วย
<laughs>
เออน่าเล่นน้ำอ่ะ
นี่
น่าเล่นนะ
ไปไป
อากาศร้อนๆอย่างนี้แล้วกระโดดน้ำเลย
จริงนะน้ำสะอาดอ่ะน้ำคลองอ่ะ
อยากกระโดดน้ำ
มันไม่ใช่แบบน้ำสกปรกแบบวัดอื่นอ่ะอันนี้คือน้ำสะอาด สวยครับ สวยด้วยปลาตัวสะอาดสะอาดเต็งดูถ่ายปลาข้างใน ดูแดด
เดี๋ยวก่อน
น้ำมันกำลังใสอ่ะ แดดกำลังดีมากเลย นี่ ตุ้มระวังมันหก เดี๋ยว อืม เขาตีทั้งถุงเขาเก็บล้างมือแต่เราไม่ป่วย สนุกสนาน อิ่มบุญเราอิ่มบุญแล้วเราต้องให้ปลาอิ่มด้วย เองถ่ายปลานี่ เนี่ยเริ่มตีน้ำกันโอ้ยเริ่มคลั่งไป เนี่ยใต้นี้ก็ให้ได้นะเราเหมือนในเรื่องฉลามอ่ะยังมีปลา
อืม แล้วเดี๋ยวมันจะสะบัดน้ำจนกระเด็นเปียกไง
ใช่ไงหมายถึงว่ามันจะว่ายอยู่ใต้นี้แต่แต่อย่าทำเพราะว่ามันจะสะบัดน้ำ
อืม อืม
ปิ้วเอาให้ไกลๆบ้างนะเต่งตัวตัวตัวเล็กๆมันเข้ามาไม่กินไม่ได้เลย มาเดี๋ยวถึงพาเต่งเต่งถ่ายเขาก่อน <laughs> เดี๋ยวไปไม่ให้จะสนุกมากโอ้โหอยาก นึกนิกว่ามันร้อนอ่ะ แต่แต่ดูปลานี่ดิปลานี่ดิปลาอะไรอ่ะ
ปลาตัวมัน
จะโห่
ปลากระโห้นะ ตัวใหญ่มาก
ตัวดำมากเลย
อืม คือแบบเหมือนที่เขาขายกันปลานี่ เอามือจุ่มไปแล้วจะกิน ปลากินด้วย น้อย เดี๋ยวปลากระโดดงับมือ มา ตบไปก่อนเดี๋ยวข้าไอ้นี่ให้
อืม อืม
ข้าถ่ายให้เจ้าว่า
ยังไม่สต็อป
เอาแล้วมันจะไม่ถ่าย ตบ เอาให้เด็กๆแม่ชีมายืนให้อาหารอยู่ ไปไกลเลย โว้ว ไปแล้วมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว
โอ้ยนี่ตัวมันเริ่มเลย ระวังโทรศัพท์ตกน้ำ เสี่ยวจังเลยโทรศัพท์กลัวตกน้ำมากเลย
เออถ้าตกน้ำไม่กลัวปลา
ถ้าตกนี่หืม
หมดหมดโอกาส หมดโอกาสเจอ ต้องแบบใช้เวทมนต์
ไม่กินแตงโมเว้ย
เออ ไม่น่าล่ะเหลือเอากินแล้วใครบอกไม่กิน ข้าทำตกไป เนี่ยปลานี่ที่เขาขายกันในโลตัสอ่ะเขาเห็นอยู่ ไอ้ในโกอ่ะเต็งไอปลาตัวดำเนี่ย มันชื่อปลาอะไรเลยว่านึกชื่อไม่ออก ปลาพระอาจารย์บอกอยู่แต่จำไม่ได้
ปลากระพงดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลากระพง
ชื่อไทยชื่อฝรั่งอ่ะ
<laughs> จำไม่ได้สักนิด เต็งดูปลาที่นี่เขามีปลาที่นี่คือปลามีความสุขเต็งดูดิ มันไม่เหมือนปลาตามวัดแบบวัดอะไรอะวัดกระทุ่มเสือปลาที่เราไปอะที่นั่นเหมือนชุมชนแออัดอะ
อืม
แล้วน้ำก็เสีย <laughs> แต่ที่นี่แบบเหมือนเหมือนเหมือนสวนสวรรค์อะ มีแต่ปลาที่พ้น ปลาที่พ้นจากความตายเนาะพระอาจารย์เอามาปล่อยอะ ที่ปลาจะซื้อจากตลาดอะ
อู้ตัวมันเริ่มเลย
เห็นไหม
โอ้นี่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 
เนี่ยโอ้โหใหญ่มากไอปลาดำอะเขาชอบดูมากเลยนะ เนี่ยมัน
ปลาสวาย
ไม่ใช่ไอเนี่ยสวายแต่ตัวดำๆแบนๆอ่ะไม่รู้ไม่รู้จักปลาชื่ออะไร
สวายแบน
พระอาจารย์บอกอยู่แต่ว่าลืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เห็นมันขายอยู่ในโกมันกินได้
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่พอหรอกเห็นไหมล่ะ
ไม่ต้อง ต้องแย่งสิเพราะว่ามันไม่พอ
เขาใช่เพราะบ่อมันใหญ่ และปลามันก็เยอะ นานไงตีกันแล้วเนาะ
เพราะว่าไม่มีใครมาให้
ใช่ เขาก็ ไม่ค่อยมาให้กันนั่นแหละเพราะว่าเสร็จแล้วเขาก็กลับกันหมดแล้ว แต่ก็พระเขาน่าจะมีอาหารมาให้อยู่แหละเหมือนข้าวเหลืออะไรพวกเนี้ย เฮ้ยดูดิอย่างสวยอะในคลิปอะ ดูค่ะ ใครมาก็แวะมาให้น้องหน่อยนะน้องหิวโหย อันนั้นเป็นเรือนอะไรนุกนิกรู้ปะ
เป็นเหมือนเป็นศาลาเป็นแบบว่าเป็นบ้านพักของแบบคนมีมีอะไรแบบมีหน้ามีตาหน่อยอะไรเงี้ยเป็นห้องสำสำรองอะไรเงี้ยเพื่อเออ
อ๋อจริงเหรอ อ๋อห้องรับรอง อืม
เป็นห้องสำรองไว้อะไรเงี้ยให้คน้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
โอ เออเพิ่งรู้
วันนั้นวันนั้นหนูก็ไปทำความสะอาดมา
อ๋อ
เออหนูก็ทำข้างใน
เขาเพิ่งสร้างใช่ปะ ตอนเรามาครั้งแรกสร้างยัง
ก็ น่าจะสร้างนานแล้ว
เออเหรอทำไมเพิ่งเคยเห็นนะ
เออน่าจะ
จริงอ๋อสงสัยไม่ได้ออกมายืนตรงนี้เพราะเมื่อก่อนมันเป็นสะพานไม้เนาะตอนเรามากันกับไอ้ฝ้ายอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เลยไม่ได้ออกมายืนดูแบบนี้ บรรยากาศดีอย่างกับแบบว่ารีสอร์ทเลย
อืม ริมน้ำอะเนาะ
อืมน้ำแล้วมีป่าไผ่
เต็มเลยนะแล้วก็ให้ให้อาหารปลาก็ เนนเนนหน่อย
เออ น่าสนุกไง
ใช่
เนนสนุกไงเนนก็ชอบ
แล้วพอปลามันดีดน้ำก็
ทำไมเจ้าทำไมเจ้าจะลงไปกินอาหารปลาเหรอ กินไม่ได้ ห้ามกินเขาให้ปลากิน ชอบมาปฏิบัติตรงเนี้ย ใจไม่อึดอัดดีแต่ว่าไม่ค่อยได้มานี่ยิ่งสายเอกไม่ได้มา มาแต่แบบสายปกติ เผื่อใครอยากได้มีดหมอเก็บไว้ที่บ้าน ทำบุญ อะไรอะ ฝังลูกนิมิต มีดหมอด้ามเป็นท้าวเวสสุวรรณสวยมาก ใคร ใครอยากได้มีไว้ที่บ้านก็นี่นะ บูชาตามนี้เลย มาบอกบุญเผื่อมีใครอยากแบบมีประดับบารมีไว้ที่บ้านสักเล่มสวยมากมีดของจริง เหล็กดีดี โอ้คิดถึงมากคิดถึงมาก โอ้บอกว่าว่าอย่างนั้นบอกว่าเคยพูดโอ้ยดีคิดถึงมากนึกว่าแม่หายไปแล้วเหรอ นึกว่าแม่ไม่มาแล้วเหรอ ปกติไม่สนใจแล้วนางดีอ่ะเวลาไปไหนกลับมาไม่เคยสนใจแล้ว
อืม
ดีใจ อ่านจำได้ได้อ่านจำได้ได้
ดีใจดีใจดีใจ
ขนแบบขนแบบฟูแล้วอ่างเปาอ่ะน่ารักจัง
เออ แล้วแล้วทุกทีทุกทีเปิดออกมาก็จะวิ่งไปหากันไปหาเศษใบไม้เศษอะไรกินอันนี้ไม่สนใจเลย
ดีใจดีใจดีใจแล้วจะกอดยังไงหมดแล้วเนี่ยมาเร็ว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 
<laughs>
โตเป็นหนุ่มไม่อยู่ไม่กี่วันโตเป็นหนุ่มโอ้ยจริงๆนะ
ดีใจกันใหญ่
โอ้ยจริงๆโอ้ยดีใจดีใจดีใจโอ้ยจริงจังเลย
ดูดู อีนางดีไม่ต้องเลย
โอ้ยไปไหนอะอ๋อ
มันไปหาของกิน
อ๋อพี่ติ๊งอย่าเรียนนะจริงๆโอ้ดีใจมากโอ้จริงๆดีใจมากโอ้จริงๆโอ้คิดถึงกันยังโอ้คิดถึงนะโอ้จริงๆก็รักยายเหมือนกัน จริงๆก็รักยายเหมือนกันเหรอโอ้จริงๆก็รักยายไม่ว่าจริงๆ
ดี
โอ้ มาเลยปิงแล้วแล้วพี่ปิงคอโดนอะไรเหลืองๆเนี่ยจริง
เออไม่รู้เหมือนกัน ดูไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้หาของกิน
ไอ้
ไอ้ตัวนั้น
มานี่เสร็จแล้วไง
เออ
มาเสนอหน้าเสร็จแล้วไปแล้วโอ้ยยาชีใส่ย่างมาอังเร็วอังเร็ว อังเร็วอังเร็ว โอ้ยอ่างอ้วนมากไอ้อ่างอ้วนมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อ่างอ้วนมาก อ่าง
ดี
อุ้ย
อีนางดี
อุ้มมาได้สองแล้วยังไงต่อ เอาเอา
ไปไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป
ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย นี่หอมจังเลยมาหอมไอ้จีมามาหอมไหมโอ้ยนางดีพอแล้ว อย่าเลียนะ
มุกมันดีใจ
อะไรมุก มาเลยมาเลยมาเลยไอ้บอกว่าอย่าเลียนะ มาเช็ดคืนอุ้มคืนกันไอ้ยังไม่ได้อุ้มมาเลยไอ้ปิงยังไม่ได้อุ้มเลยอ้าย เหมือนไป แล้วคอไปโดนอะไรมาปิงปิง ทำไมคอเหลืองเนี่ย ไอ้จีอุ้มยังเมื่อกี้อุ้มแล้วอุ้มจะฉีกก่อนใครอะ ไป เอาคิดถึงคิดถึงโอ้คิดถึงคิดถึง คิดถึงไม่ไหว
อ่างเปาไม่กิน
เยอะหลายคนไปคิดถึงไม่ไหว
ดูดิไอ้ตัวนั้น
ไป ไปมาเลยยังไม่อุ้มเป้ยเลย
ไปหาของกิน ระหว่างที่คนอื่นดีใจ
คือ ดีใจเสร็จมันไปแล้วนางดีหมดหน้าที่
ไอ้ตัวนั้นไปหาของกิน
เออ นี่คิดถึงเหรอลูกคิดถึงเหรอจำยายได้ด้วยเหรอ
มาแม่ก็ไม่สนใจหรอกเลยอุ้มหลาน
มันอุ้มมันแล้วเมื่อกี้อุ้มมันก่อนใครเลย
อุ้ย
มันอุ้มเสร็จมันไปแล้ว
ไซซี ไซซีพูดเหรอตะกี้ทุกทีเป็นในปิง
พูดว่า ไอจีพูดว่าอะไรสวยจังเลยลูก สวยจังเลย ไอจีสวยจังเลย เจอสักสักปิงไม่ไออ่างเปาไม่เอา
อ่างเปา
สวยจังเลยนี่ใครสวยจังเลยไอใช่ชีสวยจังเลยค่ะไอใช่ชีสวยไหมไอ้นี่ก็สวย
ไปไปเข้าบ้านนี
นี่ก็สวย่นี่ก็สวยโอ้นี่ก็สวย มีคน happy birthday ย้อนหลังด้วยด้วยอเมซอน แล้วอเมซอนของโปรดมาสั่งสองแก้วได้แก้วเดียว แล้วก็ส้มตำก็ไม่มี แต่ก็มีเค้กซึ่งมันชอบกินไม่ได้ชอบกินแต่มันก็ซื้อมาไม่เป็นไรถ่ายเก็บไว้สักหน่อย มีเชอรี่สีชมพูชมใจด้วยเฮ้ยไม่ใช่เชอรี่มันช็อกโกแลต มันเป็นช็อกโกแลต เดี๋ยวชิค่ะ กินช็อกโกแลต หืม มันไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตมันเป็นเยลลี่อ่ะ อืมเป็นเยลลี่ เป็นเยลลี่ค่ะ กิน มีเค้กหนึ่งก้อนเราก็สามารถถ่ายคลิปได้นะจ๊ะ ปุ๊บว้าวตัก ไม่ต้องรอคนซื้อค่ะ กินก่อนเลย อืม เราจะมากิน Happy Birthday กันดีกว่า มันน่าจะเป็น white choc เรามากิน Happy Birthday กันดีกว่า จากวันเกิดเราไปวัดมาแล้วก็ ไปกินเค้กย้อนหลัง <laughs>